และนี่คือ Clukr ใน 17 เรื่อง เรื่องที่ 1 Clukr เป็นตัวละครที่ 3 และเป็นจังหวะที่ 3 เขาเป็นเครื่องดนตรี sprunki สีเงินที่มีเสาอากาศ พร้อมตะขอ 2 อันที่ปลาย บนหัวมีฉาบสีเงินแวววาว เขาดูเหมือนกำลังมองดูฉาบที่อยู่เหนือเขา เรื่องที่ 2 บนหัวของเขาเด้งไปตามจังหวะอย่างละเอียดอ่อนและส่งเสียงดัง ขณะที่เขามองดูฉาบโดยอ้าปากเล็กน้อย เสียงจะประมาณนี้ เรื่องที่ 3 หนวดของเขาดูสูงขึ้น แม้ว่าปัจจัยบางอย่างอาจเป็นเพราะส่วนบนหัวของเขาถูกผ่าออกเป็นสองส่วนในโครงร่างที่ไม่ได้ใช้งาน อวัยวะภายในหัวและกล้ามเนื้อของ Clukr ถูกซ่อนไว้โดยฉาบของเขา ในระหว่างการเคลื่อนไหว คุณจะสังเกตเห็นดวงตาแดงก่ำของเขา และเลือดที่ไหลหยดออกมาจากหัวและปากของเขา รวมถึงสมองของเขาที่มองไม่เห็น เรื่องที่ 4 ฉาบบนหัวของเขาเคลื่อนไหวอย่างแรง กระแทกศีรษะที่ได้รับบาดเจ็บของเขาด้วยอัตราที่น่าตกใจ เสียงจะประมาณนี้ เรื่องที่ 5 Clukr เป็นตัวละครที่มีความฉลาดสูง ร่วมกับกาโนดโดยเป็นผู้สร้างฟันบอทและมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ เรื่องที่ 6 ของเขาที่วนซ้ำในโหมดปกติ เรื่องที่ 7 ในทำนองเดียวกันสกายก็ทำเช่นนี้เช่นกัน แต่ในโหมดสยองขวัญแทน เรื่องที่ 8 Clukr และกาโนดเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เรื่องที่ 9 Clukr ได้สร้างฟันบอทและมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ร่วมกับกาโนด เรื่องที่ 10 งานอดิเรกของอย่างหนึ่งของ Clukr ก็คือการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เรื่องที่ 11 เขาสามารถถอดฉาบออกได้ ที่ 12 ความจริงที่เสาอากาศยาวกว่า ในรูปแบบที่น่ากลัวของเขานั้นอาจบ่งบอกได้ว่าเสาอากาศนั้นทะลุผ่านหัวของเขาไปทั้งหมด หรืออาจทะลุผ่านร่างกายของเขาไปเลยก็ได้ เรื่องที่ 13 ร่างของ Clukr หายไปจากตำแหน่งเดิมเนื่องจากมีพิกเซลไม่กี่พิกเซลโดยเคลื่อนไปทางด้านซ้าย เรื่องที่ 14 ความตายของเขาน่าจะเกิดจากการถูกบดขยี้กับฉาบ หรือไม่ก็ถูกคนอื่นตัดศีรษะออก เรื่องที่ 15 ในโหมดสยองขวัญก่อนที่จะตาย Clukr มีแนวโน้มที่จะตาบอดเนื่องจากมีดวงตาแดงก่ำคล้ายกับพิงกี้ เรื่องที่ 16 เสียงโหมดสยองขวัญของ Clukr แค่สซิงกับโหมดสยองขวัญของ โดยมีข้อยกเว้นเพียงอย่างเดียวคือ เมื่อมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์พูดว่าหนีไปซ้ำๆ เรื่องที่ 17 อย่างไรก็ตามข้อยกเว้นนี้ไม่ได้อยู่ในเสียงโหมดสยองขวัญเก่าของมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์